อีกหนึ่งตัวนะครับนะวันนี้นะครับนะใครหารอก พันต้นๆไหมใช้ดีนะ ryobi นะตัวนี้ 1,300 บาทนะครับนะเดี๋ยวปรับไฟให้หน่อยอ่ะ เป็นมือสองญี่ปุ่นนะตัวนี้เป็น ryobi นะครับรุ่นอะไรผมเพิ่งเอามาขายตัวแรกเหมือนกันนะแต่มีนะสมัยก่อนมีนะเขาให้ผมหาตัวหนึ่งแต่ผมไม่ได้เพิ่งจะได้มาเนี่ยครับ เขาบอกใช้ดีมากเลยนะครับรุ่นมัน ตรงนี้หรือตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็เรียกว่าเป็นรอก ryobi แล้วกันเนาะ นะครับนี่นะครับรอบ6นะครับ หมุนขวานะครับ T300R นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ เกาหลีนะครับเกาหลีนะครับ รอบ6ตีเหยื่อปลอมนะตัวนี้นะ ใช้ดีมากนะครับ อ่ะนี่ เป็นรอกสำรองก็ได้นะใช้ดีนะครับสภาพดีเลยตัวนี้นะครับสภาพดี ระบบเฟืองระบบอะไรนี่ดีมากเลยยังดีมากนะฮะ ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะไอตัวนี้มันสำหรับ กด free spool เด้งนะครับเนี่ย อีก หนึ่งตัวครับ สมุนแขนเก็บก็ได้นี่หมุนแขนก็ได้เหมือนหยดน้ำทั่วไปนะ จะกดทางนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้ อ่ะเบรกมีคลิกเสียงแบบนี้ ก้องแก้งก้องแก้งอย่างนี้นะครับ ลื่นดีด้วยลูกปืนดีนะลูกปืนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูลูกปืน สภาพภายนอกก็สวยอ่ะ ดูภายในดูระบบของมันเลย นี่ เป็นระบบแม่เหล็กแล้วก็มี สปูลมันมีอะไรไม่รู้เป็นเม็ดลาหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยฮะ เป็นเดือยๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ใช่ไหมไม่น่าใช่ อ่ะระบบยังไงก็ไม่รู้นะไปลองเล่นดูผมเพิ่งเคยประมูลได้ติดมาตัวแรกนะครับโหดูแข็งแรงทนทานมากเลยนะ ผมยังไม่หยอดน้ำมันตรงไหนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวหยอดให้เลยทีเดียวนะ ดูภายในก่อน นี่ ไอ้เฟืองสับรถผมป้ายจระบี เติมไปให้แล้วนะ เติมจระบีไปให้แล้ว ประมาณนี้นะระบบมัน แล้วก็ปรับตัวเลขตรงนี้นะฮะ มันคล้ายๆไดว่าเลยนะ ระบบกลไกมันนะคล้ายๆเลยดูดิขนาดฝาหมุนยังหมุนเกลียวอย่างเงี้ยเหมือนไดว่าเลยนะ อ่ะ มีอยู่7ระดับนะครับ สุดแค่เลข7นะไปต่อไม่ได้แล้วเลข7นะเลข0ถึงเลข7นะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้เบอร์0นะครับ ภายนอกสีสวยนะร่องรอยมีตรงเนี้ยนิดนึงเองนะเนี่ยกระเทาะตรงเนี้ยนิดนึง นอกนั้นก็ ไม่มีรอยแล้วผมนั่งหาดูอยู่นะพักหนึ่ง โทษทีกล้องสั่น อ่ะ ประมาณนี้พอนะตัวนี้ไม่มีอะไรมาก การทำงานก็คล้ายๆไดว่านะแล้วก็ ผมจับดูเนี่ยรอกก็ ดูแบบดีอ่ะมีน้ำหนักดีแล้วก็ดูแข็งแรงดีนะไม่ป่องแป่งนะ ไม่เหมือนรอกจีนนะไม่ใช่แน่นอนนะดีแน่นอน อ่ะสำหรับน้องๆหนูๆนะราคานี้นะ สายลุยอะไรเงี้ยซื้อไว้สำรองเป็นรอกสำรองก็ได้นะ 1,300 บาทนะครับไม่แพงเอาไปใช้คุ้มแน่นอนนะครับ เอาไปใช้คุ้มแน่นอนมีนี่ลืมบอกนะมีถุงมาตัวใบหนึ่งด้วยอ่ะถุงของมันเนี่ยนะ อ่ะมีถุงผ้ามาเนี่ย 1,300 บาทนะครับตัวนี้นะครับสนใจก็ พิมพ์จองใต้เพจได้เลยนะครับถ้าเห็นใน YouTube ก็รีบ เข้ามาใน YouTube นะเอ้ยเข้ามาในเพจนะมาพิมพ์จองในเพจนะครับ อ่ะขอบคุณมากนะครับคลิปนี้